คือผมเองวันนี้มา ดูเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างชายแดนไทยไทยกับกัมพูชานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ชายแดนซึ่ง ได้มีการติดต่อระหว่างกันอย่างใกล้ชิดระหว่างจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดบันเตียเมียนเจย แล้วก็ได้ข้ามไปดูฝั่งปอยเป็ดไปดูโครงการที่ทางรัฐบาลไทยได้ให้ความช่วยเหลือกับทางกัมพูชา โครงการแรกก็คือการจัดสร้างศูนย์แรกรับเหยื่อ เรื่องเกี่ยวกับการ ค้ามนุษย์นะฮะ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นศูนย์ที่จะรองรับแล้วก็มีการฝึกอบรม เพื่อจะเตรียมคนกัมพูชาที่เป็นเหยื่อได้กลับไปอยู่สังคม อยู่ในสังคมอย่างมีความมั่นคงต่อไป อีกจุดหนึ่งที่ได้ไปดูก็คือไปดูโครงการเกี่ยวกับด้านการให้ความช่วยเหลือ เรื่อง โรงพยาบาลที่ปอยเป็ด เราได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของ ห้องฉุกเฉิน นะฮะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราได้ไปปรับปรุงเพื่อจะทำให้เขาสามารถรองรับ คนป่วยได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งการที่เราให้ความช่วยเหลือเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชน แล้วก็ช่วยลดปัญหาในแง่หนึ่งก็ช่วยลดปัญหาของ เราเองด้วยนะครับ เพราะว่าทางกัมพูชาเองโรงพยาบาลของกัมพูชาเองเขาสามารถที่จะดูแลคนกัมพูชาได้อย่างทันท่วงที ครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศครับ ในเรื่องเกี่ยวกับที่เราให้ความสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะ เปิดจุดผ่านแดนตรงหนองเอียนสตึงบท ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสะพานมิตรภาพได้สร้างเสร็จแล้ว แต่ยังเหลืออยู่ตรง ด่านศุลกากร ซึ่งติดขัดในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะ ก่อสร้างอยู่ เนื่องจากความล่าช้า แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีความคับคั่งของรถบรรทุกค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยทางรัฐบาลก็เลยเห็นว่าควรจะต้องมีการเปิดเป็นด่านชั่วคราวก่อน ซึ่งวันนี้ก็มาคุยกันว่าเราจะทำอย่างไรกันบ้าง เพราะทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยด่านของเขาเนี่ยก็มีความคืบหน้าพอสมควร คิดว่ากลางปีนี้เขาน่าจะเปิดได้ ทั้งในส่วนของเราก็เลยคิดว่าจะพยายามที่จะเปิดให้รองรับกัน เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยทางฝั่งเราอาจจะเป็นด่านชั่วคราวก่อนครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่ขอให้เขาให้ความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในขณะเดียวกันในการที่จะช่วยเหลือ คนไทยที่ตกเป็นเหยื่อ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการส่งคนไทยกลับมาที่ประเทศไทยนะฮะ หลังจากที่ทาง ทางการกัมพูชาได้ให้ความช่วยเหลือหรือบางคนก็ มาขอรับความช่วยเหลือจากสถานทูตโดยตรง ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างสถานทูตเราที่พนมเปญกับที่สำนักงานประสานงานชายแดนที่ปอยเปตในการที่จะช่วยคนไทยเหล่านั้นให้กลับเข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยสวัสดิภาพครับ